สวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนายตั้งใจครับพี่น้องโอ้ยกับตอน บ่ายๆครับ บรรยากาศฝนกำลังสิมาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มายามตรงคือเก่าครับผม มายามตรงครับ เพราะว่า รอบเช้านี่ยามไปแล้วครับพี่น้อง ก็ได้ปลาย มื้อนี้ มาเบิ่งรอบปลายครับ โอ้ขออภัยครับพี่น้องจังยังติดเต้นครับ มาเบิ่งรอบบ่ายๆครับบ่ายสองบ่ายสาม แดดออกเมื่อเช้านี้เมื่อคืนนี่ฝนตกครับทางดังผมไปเบิดเลย แบบนี้ ยับหมองใส่ไม้แล้วก็ ไอ้ แล้วก็ ตอกไม้เฮ็ดไม้ และน้ำมัน ไหลลงมาครับตอนนี้น้ำเริ่มลดนะครับ น้ำเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติน้ำเริ่มลดแล้ว พอดีเมื่อกี้นี้ พ่อใหญ่ เพิ่นถามผม มึงได้อยู่บ่เพิ่นว่า เมื่อคืนนี้ว่าซั่น ผมก็เลยว่าบ่ได้ น้ำมัน เสาะเบิด หัวขวัญครับแต่ว่าพ่อใหญ่เราใส่ยังถึง เราก็ได้อยู่ครับเราว่าได้อยู่น้อยนึงครับว่า ผมก็เลยลงมาเบิ่งครับเนาะนี่ เดี๋ยว